สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม จะมาสอนประกอบนะครับ เจ้าจักรยานเสือหมอบ ที่คุ้มค่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คือเจ้า Corsa R สองพัน Pro นะครับ สำหรับวันนี้เราจะประกอบกันเป็นสีเทานะครับ หรือ Silver Gloss นะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ และก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เราก็ต้องมีเครื่องมือนะครับ ชิ้นแรกนี่นะครับ ก็จะเป็น ประแจเบอร์สิบห้านะครับ อันต่อไปก็จะเป็น หกเหลี่ยมขนาดสี่มิลนะครับ อันที่สามก็จะเป็นหกเหลี่ยมขนาดห้ามิลนะครับ อันที่สี่เป็นหกเหลี่ยมขนาดหกมิลนะครับ อันที่ห้าเป็นคัตเตอร์นะครับ อันที่หกเป็นกรรไกรนะครับ สำหรับอุปกรณ์เสริมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประแจท้องนะครับ เอาไว้สำหรับกำหนด ความตึงนะครับของน็อตนะครับ เพื่อให้ได้มาตรฐานนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าสูบลมนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะ แกะเจ้า พวกห่อออกนะครับ ตัดพวก cable tie ออกให้หมดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้คัตเตอร์นะครับ ควร ให้ความระมัดระวังสูงนะครับ คือระวังตัวคัตเตอร์เนี่ยจะไปโดนเจ้าตัวเฟรมนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นแกนปลดล้อหน้านะครับ ส่วนชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นบันไดนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ส่วนชิ้นที่สามก็จะเป็นหลักอานแล้วก็อานนะครับ มาคู่กันนะครับ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นผ้าพันแฮนด์นะครับ โอเคนะครับ เป็นของที่ใส่มาไว้ให้อยู่ในกล่องนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาใส่ล้อหน้ากันก่อนนะครับ เราก็ต้องใส่เจ้าแกนปลดล้อหน้านะครับ ขั้นตอนก็คือ คลายเจ้าตัวน็อตออกมาก่อนนะครับ สปริงจะอยู่ทั้งสองด้านนะครับ สปริงด้านเล็ก หันเข้าด้านในนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ สปริงด้านหนึ่งขัน จากนั้นเราจะนำล้อเข้าไปใส่นะครับ ใช้เท้าเหยียบพลาสติกออกนะครับ จากนั้น เอามือจับแฮนด์ไว้นะครับ แล้วก็ เอาเจ้าตัวล้อเนี่ยเสียบเข้าไป ให้สังเกต ลายยางนะครับ ลายยางจะต้องอยู่ด้านหน้านะครับ จากนั้นเราก็หมุนนะครับ ล็อกล้อ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนขั้นตอนต่อไป เราจะใส่เจ้าตัวแฮนด์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ หกเหลี่ยมเบอร์สี่นะครับ ทำการถอดฝาสเต็มนะครับ โอเคครับ เราถอดฝาสเต็มออกมาแล้วนะครับ จากนั้น ให้จับแฮนด์ เข้าไปเสียบนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทำการขันสลับ นะครับ ขันไขว้กันนะครับ ขันไขว้ไปเรื่อยๆนะครับ จัดระยะของแฮนด์ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ตัวแฮนด์จะมี ตัววงกลมบอกนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ให้เรา สังเกตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใช้ประแจปอนในการขันอีกทีนึงนะครับ เราจะใช้กันที่ห้านิวตันนะครับ ครบแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใส่เจ้าเบรกนะครับเบรกตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ หกเหลี่ยมขนาด ห้า มิลลิเมตรนะครับ ถอดตัวเมียออกนะครับแล้วก็ เสียบ เจ้าตัวนี้ไปในรูนะครับ จากนั้นเอาตัวเมียเสียบด้านหลังนะครับให้เรา หันเจ้าคอ ออกมาหน่อยนะครับจะได้ขันได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับขันตึงมือนะครับ อ่า โอเคครับด้านหน้าเราทำการ ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็น ในส่วนของหลักหลัก R และ R นะครับ การประกอบหลักอานเข้ากับอานนะครับเราใช้ หกเหลี่ยมเบอร์หกมิลนะครับ คลายน็อตด้านล่างนะครับ คลายพอสมควรนะครับ จากนั้น ให้ทำการหันอย่างนี้นะครับ หันหลักอาน ด้านชิ้นบนเนี่ยให้เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ จากนั้นนำเบาะเข้ามาวางนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนกลับด้านเดิมนะครับ นี่นะครับ เอามือกดตัวนี้ไว้นะครับจากนั้นใช้ ขันแค่พออยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งระดับหลักอานที่จักรยานอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราเปิดตัวล็อกหลังอานออกมานะครับ แล้วก็ใส่หลังอานเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดตัวล็อกหลังอาน เราจะมาตั้งระดับหลังอานอีกทีนะครับ จากนั้นให้ดูระยะแนวของ เบาะนะครับให้ตรงกับท่อนอน สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาตั้งเบรกกันนะครับ เพราะเบรกเนี่ยเขาจะยังไม่ได้เซตมาให้นะครับ โอเคใช้หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับขันตรงนี้นะครับ เอามือจับก้ามเบรกไว้นะครับ คลายออกนะครับ จากนั้น บีบก้ามเบรกเข้าหน่อยนึงนะครับ ให้เว้นระยะ สัก หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ จากนั้นเราขันเข้านะครับ โอเคครับปล่อย แล้วก็ลองเบรกดูนะครับ โอเคได้ระยะ เบรกหน้าก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันนะครับเอามือจับไว้นะครับ แล้วก็คลาย ครับ จากนั้นบีบเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ขันเข้านะครับ อ่า อ่าลองเบรกดูนะครับระยะมันจะพอดีนะครับ สำหรับขั้นต่อไปนะครับก็จะเป็นการล็อกเจ้าตัวสเต็มนี้นะครับ ก็จะใช้หกเหลี่ยมขนาดสี่มิลนะครับ ก่อนเราจะตั้งเราก็ต้องตั้งระยะของเจ้าสเต็มนี้นะครับ ให้ตรงกับตัวล้อนะครับอ่า อย่างนี้นะครับขยับได้นะครับขยับให้ตรงนะครับ จากนั้น ขันล็อกนะครับ ขันตัวล่างสลับตัวบนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ สำหรับขั้นต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่เจ้าตัวบันไดนะครับ สำหรับบันไดเนี่ยก็จะมีอยู่สองด้านนะครับก็คือด้านขวาและด้านซ้ายนะครับวิธีสังเกตนะครับ ให้ดูที่ตัวอักษรนี้นะครับ จะมีตัวอักษรตัว R อยู่นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น L นะครับนี่เป็น L นะครับ ด้าน R ให้ใส่กับฝั่งที่มีใบจานนะครับ ด้าน L ให้ใส่ฝั่งที่ไม่มีใบจานนะครับ หมุนไปด้านหน้านะครับ หมุนไปด้านหน้ารถนะครับ จากนั้นใช้ ประแจเบอร์สิบห้านะครับ ขัน บีบเบรกไว้นะครับ โอเคครับเรียบร้อย เราจะไปใส่ด้านซ้ายกันครับ ใช้ประแจเบอร์สิบห้าเช่นเคยนะครับขันไปด้านหน้ารถนะครับโอเคครับ โอเคครับและขั้นต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนของการเติมลมนะครับ สำหรับเสือหมอบเนี่ยเราจะเติมกันที่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับหรือว่าเจ็ดบาร์นะครับทั้งหน้าและหลังเท่ากันนะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ และมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการพันแฮนด์นะครับพันแฮนด์นี้ก็อยู่ที่เทคนิค และฝีมือของแต่ละท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังพันแฮนด์ไม่เป็นนะครับผมมีคลิปสอนพันแฮนด์แบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สอนประกอบนะครับเจ้า Corsa R สองพัน รุ่น Pro นะครับ เป็นไงครับง่ายใช่ไหมครับ สาวๆก็ทำได้นะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากช่อง Optima Bike ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าผมจะมีเทคนิคมาสอนประกอบอะไรกันอีกก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ